สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำไก่อบฟางกันนะครับ มาครับเมนูเด็ดของบ้านอีกแล้ว มาครับ เราก็มาที่ทุ่งนากันเลยครับ วันนี้เราอบกันที่กลางทุ่งนาเลยนะ เดี๋ยวมาเตรียมสถานที่ก่อนนะครับ อ้าวปี๊บพร้อมแล้วส่องดูรอยรั่วก่อนนะครับ ว่ามีหรือเปล่า แล้วก็ให้น้องไปเก็บฟางกันนะครับ นี่ครับอุปกรณ์พร้อม ไก่พร้อม มาครับ เราได้ฟางมาแล้ว ฟางก็เลือกฟางที่แบบว่าแห้งๆนะครับ ไก่ของเราก็มีการหมักสมุนไพรเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาขุดหลุมกันแล้วก็เตรียมขวดนะครับกรอกน้ำใส่ลงไปนะครับ เอาขวดเสียบเข้าไปที่ไก่นะครับ ที่เราหมักนะครับ เพื่อเราจะตั้งกับอันนี้ถาดที่เราได้ทำหลุมไว้นะครับ ได้เวลาเอาปี๊บลงแล้วจ้า มาครับ มารอดูกัน คราวนี้เราก็มาปิดช่องโหว่หรือช่องว่างนะครับ กันแบบว่าพวกฝุ่นละอองอะไรเข้าไปด้านในนะครับ เวลาเราอบกับฟางนะครับ วันนี้เราจะใช้สูตรการแบบว่าอบฟางนะครับ อันนี้ก็บอกเลยนะครับว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ <laughs> มาลุ้นกันหน่อยนะครับ ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไง มาครับ ฟางที่เราเตรียมแล้วก็มาโปะๆคลุมกับปี๊บไว้นะครับ โปะได้ปริมาณที่ต้องการแล้ว ก็เดี๋ยวมาจุดไฟกันได้เลยนะครับติดไฟแล้วนะครับ มาครับ งานนี้ต้องลุ้นกันยาวหน่อยนะครับ แบบว่าเป็นครั้งแรกเราก็ยังกะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับ มาช่วยให้กำลังใจกันหน่อยนะครับเอาครับ ไฟก็ติดแล้ว คราวนี้ก็เริ่มใส่ เริ่มใส่ เอ้า ใส่กันไม่หยุดจริงๆครับ เพราะยังไม่รู้สูตรกันจริงๆว่าการอบฟางมันต้องใช้ไฟขนาดไหน มาดูครับ อันนี้ก็ติดเรียบร้อย แล้วคราวนี้เราก็มาลุ้นกันไปเรื่อยๆกันนะครับ ฝากแนะนำฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากด้วยนะครับ ช่องของเราก็มีหลายแนวนะครับในการทำคลิปนะครับ มีทั้งการท่องเที่ยว การทำอาหาร การเที่ยววัด การตักกางเต็นท์นะครับ และอาชีพรีวิวทุ่งนาต่างๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ มาครับ มาดูกันต่อครับ ตอนนี้ก็ยังใส่ฟางเหมือนเดิมนะครับ เราก็อบไปเรื่อยๆนะครับ อบกันเลยครับ ตั้งแต่ตอนเย็นนะครับ งานนี้มีลุ้นครับ ว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน ช่วยส่งแรงกำลังใจให้หน่อยนะครับ นี่ครับก็ยังใส่ไฟกันอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เราเอาฟางใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าฟางตอนนี้เยอะมาก แต่ถ้าเป็นสูตรการอบด้วยกระสอบนะครับ เราจะใช้กระสอบแค่ใบเดียวครับ มันก็จะพอดีนะครับ แต่นี้การอบฟางมันเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ เราก็ยังแบบว่ากะยังไม่ค่อยถูก แต่ถ้ารอบต่อไป ดูตัวแน่ เรารู้ทันทีเลยว่าต้องใส่แค่ไหน มาลุ้นกันนะครับ ว่าตอนนี้ ฟางก็ได้มอดลงแล้ว เอ้า ไอ้น้องมันก็ยังแอบเอามาใส่อีก เอาลุ้นต่อไป เอาเราก็คิดว่าคงยังไม่ได้ เอาใส่ตามไป ดูลุ้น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  งานนี้หิวก็หิวนะครับ แต่ก็รอลุ้นไปด้วย ธรรมชาติจริงๆนะครับ เราได้มาอบฟางกันกลางทุ่งนาเลยนะครับ ทุ่งนาของบ้านของเราเองนะครับ เราก็ได้เกลี่ยพื้นที่บริเวณรอบข้างนะครับ ได้เอาพวกฟางพวกอะไรออกก่อนนะครับ กันที่แบบว่าเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรนะครับ นี่ครับ เรามาลุ้นกันต่อ เอาเผลอแป๊บเดียวแอบมาจุดอีกแล้ว ดู เอาเข้าไป งานนี้ครับ ตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดครับ อบยันฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ เริ่มจะมืดกันแล้วณเวลานี้ อ้าว งานนี้ โอ้ ไฟสวยมากเลย ไฟยามค่ำคืนนะครับ อ้าว พามาดูแสงไฟกันนะครับ นี่ แสงไฟจากฟางนะครับ สวยมากจริงๆ ภาพเข้ากับบรรยากาศมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สวยมากเลยครับ นี่ เหมือนเราแบบว่ากางเต็นท์รอบกองไฟกันเลยนะครับ สวยมาก ยืนผิงไฟ ทำเป็นเหมือนอย่างกับหน้าหนาวนะครับ มันไม่ใช่ <laughs> อันนี้อบไก่กันอยู่นะครับ ยังจะเพลิดเพลินกันอยู่อีกนะ เอาไฟคนพอกันได้แล้ว อ้าว ณ เวลานี้ก็เริ่มจะมืดลงทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วนะครับ ภาพท้องฟ้าก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ไฟก็จะเริ่มเห็นแบบสีชัดเจนขึ้นนะครับ ครับ โอ้โห ตอนนี้ได้กลิ่นแบบว่าหอมๆออกมาโชยๆแล้วครับ แล้วก็ได้กลิ่นของกลิ่นฟางนะครับ หอมมากเลยนะครับ อยู่ติดตามกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ตอนท้ายนะครับ แบบว่า โอ้โห มีการร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะครับ มันว้าวมากครับ การอบฟางของเราครั้งแรก ก็ได้แบบนี้แล้ว โอ้โห เรามาเช็คอุณหภูมิของไฟนะครับ ไฟก็เริ่มเย็นลงนะครับ เริ่มเย็นลงตัวแล้วครับ ท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี เริ่มเข้าสู่แบบว่าตะวันตกดินแล้วครับ ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มจะแบบเปลี่ยนสีเริ่มมืดลงมืดลงนะครับ นี่ครับ โอ้โห กลิ่นหอมก็โชยมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หอมมากเลยนะครับ อ่ะ มาเก๊กท่ากันหน่อยนะครับ งานนี้ว่างๆมา อันนี้ก็คือพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ ในการทำผลงานครั้งนี้นะครับ นี่ยิ้มกันหน้าบานกันเลยทีเดียวตอนนี้ เพราะว่ากลิ่นหอมออกมาหอมมากเลยตอนนี้ หอมจริงๆเลย หิวแล้วนะ อ้าว เข้ากันมาดูกันเรื่อยๆครับ ว่าไฟนิ่งหรือยัง ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้อุณหภูมิของที่อยู่ในปี๊บนะครับ แบบว่าเซ็ตตัวหน่อยนะครับ แล้วก็ให้แบบว่าฟางได้มอดเร็วๆ ให้มอดสนิทนะครับ เอาเย่อะไรเย่อะไร เอายังจะเย่เล่นอีก เย่ดูไฟเหรอ อ๋อ เขี่ยทำความสะอาดครับ กันไฟเข้ามานะครับ โอ้เดี๋ยวสำรวจกันต่อ คราวนี้ก็มาไล่เก็บของระหว่างที่รอนะครับ ให้อุณหภูมิลดลงและให้มันเย็นตัวนะครับ แล้วก็นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันที่หลังนะครับ ใกล้จะถึงเวลาเปิดแล้ว นั่งลุ้นนั่งเช็คอุณหภูมิครับ น่าได้อย่างน่าได้อย่างน่าน่าจะได้แล้วมั้ง อ๋อ เดี๋ยวรอให้มันเย็นตัวอีกนิดนึงก่อน ใกล้แล้วฟ้าก็เริ่มมืดลงมืดลงนะครับ ท้องก็หิวแล้วครับตอนนี้ โอ้โห เรามาอบฟางกันยามเย็นกันนะครับ และมันก็เป็นช่วงเวลาเมนูใกล้เวลากินข้าวกันด้วย นี่ครับเมนูรอบเย็นกันนะครับ ไก่อบฟางเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ว่าหน้าตาจะออกไปไหน เอ้า ไฟยังลุกอยู่อีกเหรอเนี่ย นึกว่าดับสนิทแล้ว เอาเขี่ยไปเขี่ยมาดูข้างในไฟยังแบบว่ายังมีติดอยู่ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับ อ้าวมาแล้วได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้มอดลงแล้วเราก็เริ่ม เอาฟางออกนะครับ เห็นไหมครับ ฟางแบบว่ายังมีติด ประกาย ของไฟอยู่นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วมาเอาออกเอาออกกัน มาลุ้นกันนะครับ พี่น้องมาช่วยกันลุ้นนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับมาหน้าตาผลงานครั้งแรกของเราจะเป็นยังไง นี่ มาดูมาดูกันมาดูกันได้แล้วได้เวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอเคลียร์เอาพวก ดินที่เราโปะ ด้านข้างออกก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลายกขึ้นมันจะได้ไม่ เป็นฝุ่นติดที่ตัวไก่ที่เราอบนะครับ มาแล้วจะเปิดแล้วเอาได้เวลาเปิดว้าว หนังเกรียมนิด นึงนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย